คนพลิกดวงให้ดวงพลิกไป ลองพลิกใจให้ใจเราพลิกดวง จะดวงดีดวงร้าย สบายหรือย่ำแย่ อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อยากจะรู้มาดูคนพลิกดวง
คนเกิดวันพฤหัสนะครับ มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดวงดีของคนเกิดวันพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ มาดูกัน โอ้โห ดีมากเลย คนเกิดวันพฤหัส สัปดาห์นี้เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มีเฮงนะครับ มีเฮงด้านการงาน ด้านการพูดคุยเจรจา มีความสำเร็จ มีความมั่นคง มีความเติบโตนะครับ มีความก้าวหน้ารออยู่นะถ้างั้นคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ว่าคุณทำอะไรเลยนะ น่าจะมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับ ทั้งเป็นผู้ประกอบการ ทั้งเป็นคนพนักงานกินเงินเดือน หมายถึงเข้าตากรรมการนะครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ คนทำงานอาชีพอิสระก็เรียกว่าอาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่นะครับ ทำงานออกไปก็ลูกค้าชื่นชอบนะครับ ก็น่าจะได้ต่อสัญญาหรือได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆต่อไปอีกนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการพูดคุยการเจรจาการ เอ่อ เชื่อมต่อ คอนเน็ก ผู้คนดีหมดเลยนะครับ คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ดีมากๆนะครับ ขายของอะไรโดยที่ไม่ต้องสต็อกของก็ยังได้นะ แต่ว่าใช้ฝีมือการพูดการคุยของคุณนะครับ มานำเสนอให้ลูกค้าหรือใครที่เป็น prospect ของคุณนะครับ เขาสนใจนะครับอาจจะ pre-order ยังได้นะครับ แล้วพอมีออเดอร์เข้ามาค่อยสั่งของมาขาย อย่างนี้ก็ได้นะครับ คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้มีโอกาสทำอย่างนั้นได้จริงๆนะครับ ใน ในเมื่อการงานออกแนวโน้มที่ดีขนาดนั้น การเงินก็ย่อมดีตามนะครับ ก็ถือว่าเฮงมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของ เอ่อ ความรักนะครับ คนเกิดวันพฤหัสที่ยังโสดอยู่นะ ที่ยังโสดอยู่ ยังไม่มีคู่ ยังไม่มีแฟน ยังไม่มีใครนะครับ ก็เรียกว่ามีโอกาสนะครับ จะเจอคนที่ดูดี แต่งตัวดี ดูเท่ ดูหรู ดูสวยนะครับ ดูสง่านะครับ ที่สำคัญมีเสน่ห์ แล้วก็พูดจาดี พูดจาน่าฟัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วดูน่าจะมีแนวโน้มมีฐานะที่ดีด้วยนะครับ มีหน้าที่การงานที่ดี ลักษณะบุคลิก ลักษณะแบบนี้นะครับ บุคลิกดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับถ้าเจอคนแบบนี้นะครับ สัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสที่ยังโสดอยู่ เดินลงจากคานสวยๆหล่อๆกันมาได้เลยนะครับ มีโอกาสเจอกันและก็น่าสนใจ อาจจะเจอกันในงานก็ได้นะครับ งานการที่กำลังทำกันอยู่ หรือในที่ประชุมนะครับ ใกล้ชิดกันไปความใกล้ชิดก็จะนำไปสู่ ต่อยอดเรื่องของการคบหากันต่อไปได้ดีนะครับ สัปดาห์นี้มีโอกาสที่ดีนะครับ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะ เป็นสัปดาห์ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องงานการมากกว่าเรื่อง ความรักหรือในบ้านนะครับ ก็อย่าลืม แบ่งเวลาดูแลคู่ของคุณให้ดีนะครับ ตัวไกลใจอย่าให้ห่างนะครับ กลับมาถึงบ้านพักงานไว้บ้างนะครับ อยู่ที่ทำงานไปแล้วก็ ชิดแชทกันนะครับ ถามทุกสุขกันบ้างนะครับ จะได้ทำให้ชีวิตคู่ราบรื่นต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพสัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสสุขภาพน่าจะแข็งแรงดีนะครับ จากด้านดวงดีนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมาก อย่างมากก็อาจจะแบบนั่งนานเกินไป แล้วก็มีปวด เอวก้นต้นขาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลุกเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆแล้วกันนะครับ อย่า อยู่ในท่าเดิมซ้ำๆนานๆมากเกินไป แต่แนวโน้มน่าจะแข็งแรงดี เดี๋ยวมาดูว่าไพ่ดวงร้ายจะเตือนอะไรเรื่องสุขภาพหรือเปล่าแล้วกันนะครับ ดวงร้ายของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ สัปดาห์นี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ รู้ไว้ก่อนจะได้หาทางป้องกันและหลีกเลี่ยงมันจะได้เหลือแต่ดวงดีเนาะ โอ้โห สัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสผมว่ามีแต่เรื่องดวงดีนะ ส่วนใหญ่นะ เพราะขนาดไพ่ดวงร้ายยังขึ้นมาดีเลยนะครับ ก็เรียกว่าโชคดีในโชคร้ายได้เหมือนกันนะครับ สัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสนะครับ น่าจะเฮงซะเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินนะครับ แต่ก็ต้องเตือนแหละ ก็ต้องเตือนไปตามที่ไพ่ขึ้นมาแนะนำนะครับ สัปดาห์นี้ ก็คงจะต้อง ระวังอาจจะงานเข้างานเยอะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยได้นะ ก็ มันเป็นทั้งด้านดีและด้านไม่ดีของคุณนะครับ ดีตรงที่มันมีงานเข้ามามีความสำเร็จเข้ามาอยู่นะครับ ยิ่งใส่ใจเรื่องรายละเอียดก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาต่อคิวกันยาวๆ อาจจะลักษณะคล้ายๆ วันที่ผมไปดูดวงในงานยิปซีแฟร์ก็ได้นะครับ คือดีที่มีลูกค้าเข้ามาเยอะ ให้ความสนใจให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมาดูดวงด้วย แต่ก็เหนื่อยแฮกเลยลักษณะนั้นนะครับ เพราะว่า มันดีอย่างก็เสียอย่างนะ ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ งั้นผมมองส่วนภาพรวมแล้วกัน ด้านดีครับ ดี ดีมากกว่าเสียนะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วกันนะ นอนให้เยอะนิดนึงนะ หรือ ถ้ามันนอนต้องจำเป็นเพราะงานมันเข้าเยอะนะ พักผ่อนน้อยก็เลือกกินอาหารดีๆ มีประโยชน์ หรือแบ่งเวลาไปออกกำลังกายบ้าง แต่ถ้ามันแทบไม่มีเวลานอนก็อย่าเพิ่งไปออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการซ้ำเติมร่างกายนะ แทนที่จะแข็งแรงนะ กลายเป็นแย่นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็ดูสภาวะร่างกายตัวเองดีๆนะครับ การงานการเงินน่าจะดีนะ เพียงแต่ว่าผมเป็นห่วงเรื่องความเหนื่อยล้ามากกว่านะครับ งั้นมองข้ามไปได้เลยเรื่องพวกนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ เอ่อ ความรักนะครับ ก็จริงๆแล้วมีโอกาสที่ดีเจอคนที่ดีน่าเหมาะสมนะครับ แต่ก็กลัวว่าการงานนั่นแหละจะมาทำให้คุณไม่มีเวลาที่จะมาใส่ใจเรื่องพวกนี้นะครับ อันนั้นคือจังหวะที่ <tsk> แม่มันเข้ามาพร้อมกันนะ แล้วเลือกอย่างแล้วกันนะครับ เลือกอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะ ถ้าเลือกงานก็ประสบความสำเร็จเรื่องงาน ถ้าเลือก ความรักบางทีอาจจะทำให้ละเลยเรื่องการงานไปได้นะครับ ก็จะทำให้โฟกัสเสียไปนะครับ งั้นก็ต้อง ตัดสินใจเลือกให้ดีนะครับ ดีทั้งคู่แหละนะครับ คนเกิดวันพฤหัส ส่วนเรื่อง ที่ ที่ยังโสดเนาะ เรื่องความรักเนาะ ถ้ามีคู่อยู่แล้วนั่นแหละนะครับ งานมันเข้ามาอีลุงตุงนางก็อาจจะทำให้ห่างเหินกันได้นะ คนมีคู่นะ ก็แบ่งเวลาให้คู่ของคุณอย่างที่พูดไปแล้วแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพว่าแข็งแรงดี แล้วก็แนวโน้มคนเกิดวันพฤหัสต้องดูแลสุขภาพดีๆ ต้องแข็งแรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงทำงาน เพราะงานเข้านะครับสัปดาห์นี้ และก็มีเฮงจากการงานการเงินด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัสนะครับ รับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ โอ้โห ไพ่ก็ดีดีนะ คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้มีเฮงจริงๆนะครับ เอ่อ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ขออวยพรให้นะครับ คุณ คนเกิดที่เกิดวันพฤหัสนะครับ มีความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมั่นนะครับ พร้อมลุยนะครับ มีความเที่ยงธรรมนะครับ ขอให้แฟร์ๆนะครับ win-win game นะครับ ทำอะไรก็ขอให้ ทำไปด้วยความยุติธรรมนะครับ win-win กันทั้งสองฝ่ายนะครับ ยึดหลักนี้ไว้นะครับ ทั้งลูกค้าของคุณ คู่ค้าของคุณ แล้วก็ตัวคุณเองนะครับ อย่าได้ฝ่ายเดียวนะครับ อย่าเสียเปรียบด้วยจนเกินไปนะครับ อย่ายอมให้ใครเอาเปรียบ ขณะเดียวกันก็อย่าเอาเปรียบใครจนมากเกินไปนะครับ win-win ครับ win-win นะ แล้วก็จะขอให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขครับ ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่านโชคดีนะครับ
จะดวงดีดวงร้าย สบายหรือย่ำแย่ อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อยากจะรู้มาดูคนพลิกดวง